ไทยเตรียมเจอภาษีทรัมป์สูงถึง 36% หากข้อเสนอใหม่ฝ่ายรัฐบาลยังไม่เป็นที่พอใจของรัฐบาลสหรัฐก่อนเส้นตายสิ้นเดือนนี้ ทรัมป์ระบุว่าอัตราภาษีนี้น้อยแล้วเมื่อเทียบกับการเกินดุลการค้ากับไทยที่ถือว่าเป็นภัยความมั่นคงสหรัฐ แต่ในความเป็นจริงแล้วไทยเกินดุลสหรัฐขนาดนั้นเลยหรือ และอัตราภาษีนี้เหมาะสมหรือไม่ อัตราภาษี 36% ถือว่าสูงเกือบที่สุดในชาติเอเชีย เพราะเป็นรองเพียงแค่เมียนมาและสปป.ลาวที่เจอที่ 40% ในขณะที่ไทยและกัมพูชานั้นเจอภาษี 36% เท่ากันก็จริง แต่กัมพูชาถูกปรับลดลงมาจาก 49% เป็น 36% อินโดนีเซียยังเจอภาษีน้อยกว่าไทยที่ 32% ในขณะที่มาเลเซียที่ 25% และเวียดนามที่เป็นไม่กี่ชาติที่เจรจาสำเร็จนั้นก็ปรับลดจาก 46 ลงมา 20%หากดูภาพรวม 16 ประเทศที่ทรัมป์เคาะตัวเลขภาษีแล้วกับประเทศที่เจรจาสำเร็จคือสหราชอาณาจักรและเวียดนาม จะพบว่าไทยมีอัตราภาษีสูงอันดับต้นๆของโลกไปแล้ว แต่หากมาดูอีกภาพหนึ่งที่แสดงถึงประเทศเขตเศรษฐกิจ 12 แห่งที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐมากที่สุด จะพบว่าไทยเกินดุลการค้าปี 2024 อยู่ที่อันดับที่ 10 ของโลก เป็นรองทั้งจีน เม็กซิโก เวียดนาม ไอร์แลนด์ เยอรมัน ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และแคนาดา จีนซึ่งเจรจาภาษีทรัมป์ไปได้ครึ่งทางเป็นชาติที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐมากที่สุด แต่ได้อัตราภาษีน้อยกว่าไทยที่ 30% เวียดนามเกินดุลเป็นอันดับ 3 เจรจาแล้วเหลือ 20% ไต้หวันอันดับ 6 เจอภาษี 32% ส่วนญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และแคนาดาเกินดุลการค้าสหรัฐมากกว่าไทย แต่เจอภาษีน้อยกว่าไทยที่ 25% เท่านั้น ปริมาณการเกินดุลการค้าของไทยอยู่ที่ 41,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าน้อยกว่าจีนถึง 6 เท่า และน้อยกว่าเวียดนามกว่า 2 เท่า คำกล่าวของทรัมป์ในเอกสารถึงผู้นำไทยว่าการขาดดุลการค้ากับไทยเป็นภัยความมั่นคงสหรัฐ จึงอาจฟังดูเกินจริง ในเมื่อมีประเทศที่เกินดุลการค้ามหาศาลมากกว่าไทยถึง 9 ประเทศ และหากมองว่ารัฐบาลไทยล้มเหลวในการเจรจากับสหรัฐหรือไม่นั้น ข้อเท็จจริงว่าเวียดนามเจรจาสำเร็จและได้ลดภาษีเหลือ 20% ก็เป็นแรงกดดันว่าไทยต้องได้อัตราภาษีที่พอจะแข่งขันกับเวียดนามได้ แต่ในข้อเท็จจริงตอนนี้มีเพียง 2 ชาติเท่านั้นที่เจรจาสำเร็จแล้วก็คือเวียดนามและสหราชอาณาจักร ในขณะที่ประเทศที่เหลือก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงทางภาษีกับทรัมป์ได้เหมือนไทยเช่นกัน